ช่องนี้ครับใช้คลิป AI นะครับทำเกี่ยวกับน้องแมวขี่เครื่องบินนะครับผมแต่สามารถสร้างไรายได้อยู่ที่14ล้าน7 4 7 4 0 0 0บาทต่อเดือนทำยังไงโดยใช้ AI ไปรับชมกันครับอาชีพใหม่มาแรงในปี2025สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ QQ Mentor นั่นเองเมื่อวานเนี่ยผมได้ทำการบอร์ดแคทไปใน Li n e OA เนาะใครที่เป็นเพื่อนกับผมใน Li n e OA เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆานะครับก็พูดถึงเรื่องอาชีพใหม่ที่จะมาแรงในปี2025 ที่เรียกว่าอาชีพ YouTube Automation ผมขึ้นแชทให้ดูว่าโอ้โหแชทแตกกันเลยทีเดียวนะครับมีคนสนใจเยอะมากๆแล้วผมพูดตรงว่าตอนเนี้ยชาวต่างชาติเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับผมแต่วันนี้ครับคนไทยก็เริ่มเริ่มทำเข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยได้ยินมาก่อนผมก็จะบอกว่าอันนี้คืออาชีพใหม่ที่สามารถกินรายได้ได้ยาวๆครับทำไมคิวถึงบอกว่ามันสามารถกินได้ยาวๆเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ไปเรื่อยๆนั่นเองการทำอาชีพ u t u b e ออโตเมชันเนี่ยคิวต้องแยกแบบนี้ให้กับทุกคนได้ฟังก่อนเนาะคือการทำไรายได้บนโลกออนไลน์ครับจะแบ่งแยกหลกักๆเป็นทั้งหมด2แบบนนเนาะแบบที่1นนะครับนั่นก็คือการขายของออนไลน์อย่างเช่นที่คิวได้สอนไปในหลายๆคลิปไม่ว่าจะเป็นการทำนายหน้าหรือว่าการเปิดร้านค้าดอกชิปหรือว่ามีร้านค้าตัวเองมีสินค้าตัวเองอันเนี้ยคือการขายสินค้าออกไปแล้วเราก็ได้กําไรส่วนต,ต่างตรงนั้นเข้ามาเรียกก็เป็นการสร้างไรายได้บนโลกออนไลน์ถูกต้องไหมครับกับอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยนั่น สร้างยอดวิวนั่นเองนะผมสร้างยอดวิวแล้วเราจะมีรายได้สาหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ชมคิวทาง y t u t u เนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่พทุกคนรู้ไหมว่าคิวเนี่ยได้รับรายได้จากช่อง y t u t u นะครับไม่มีการขายสินค้าเลยนะแต่ได้มาจากยอดวิวนั่นเองอถ้าเกิดใครเคยได้ยินคำเนี้ว่าเฮ้ย เราทําคลิปมียอดวิวเนี่ยเราก็สามารถได้รายได้แล้วหรอ <S <S ใช่ครับไอ้วิธีนี้เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วแล้วอย่างเช่นข่าวดังๆที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพี่คนนี้เขาเก่งมากๆใช้ไม่ถือแค่เครื่องละ2000นิดนี้เนี่ยเขาก็สามารถสร้างไรายได้จากยอดวิวผ่านทาง f c e e o o o เนียได้มากกว่าครึ่งล้านบาทกันเลยทีเดียวเนี่ยผมขึ้นข่าวให้ดูโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับผมซึ่งเราก็จะเรียกช่องทางนี้ว่าเป็นการสร้างไรายได้จากยอดวิวนั่นเองยอดวิวเนี่ยเราจะได้ไรายได้มายังไงนะครับผมได้มาจากโฆษณาที่ขึ้นก่อน ดูคลิปนั่นเองอ่าใครที่ดูคลิปของคิวผ่านทาง YouTube นะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นก่อนใช่ไหมถ้าเกิดคุณไม่ซื้อพีเมียมนั่นแหละครับเราครีเอเตอร์อย่างเช่นคิวเนี่ยหรือหลายๆคนที่ทำคลิปวิดีโอโลงบน YouTube หรือว่าบน Facebook เขาก็จะได้ค่าโฆษณาตรงนั้นนั่นแหละมาเป็นเงินนั่นเองนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยเกิดคําว่า YouTube Automation ขึ้นมาอ่า YouTube นะครับเราก็ว่าง่ายๆก็คือเราต้องทําคลิปวิดีโอขึ้นมาใช่ไหม คิวบอกตรงว่าการทำ YouTube ปกติเนี่ยก็เหมือนที่คิวกำลังอัดคลิปให้กับทุกคนดูอยู่นะครับยิ่งมีคนดูเข้ามาเยอะๆเนี่ยคิวก็จะได้ตังค์ใช่ไหมแต่เราต้องมาอัดคลิปวิดีโอเองถูกต้องไหมครับแต่ปัจจุบันครับที่ชาวต่างชาติเขานิยมทำมากๆนั่นก็คือการทำแบบ YouTube Automation ก็คือคุณให้ AI มาทำคลิปวิดีโอให้กับคุณเลยไม่จําเป็นที่จะต้องทําคลิปเองนะครับผมไม่จําเป็นต้องพากเสียงไม่ต้องไปต้องทํารูปไม่ต้องเปต้องออกมาพูดหน้ากล้องแบบนี้ใครที่ไม่ชอบพูดหน้ากล้อง ก็สามารถทําได้ครับผมแล้วผมจะบอกว่าการทำ YouTube Automation ครับชาวต่างชาติเนี่ยเขาทํากันมาแล้วได้รายได้เยอะมากๆเลยเดี๋ยววันนี้คิวมีตัวอย่างให้กับทุกท่านดูครับซึ่งพออาชีพนี้เข้ามาในไทยก็อดไม่ได้ครับที่คิวต้องพูดเพราะว่ามันจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคน มันจะตอบโจทย์กับพี่ๆหลายๆคนที่แบบเฮ้ยคิวพี่ไม่อยากออกหน้ากล้องพี่ไม่อยากขายของแต่พี่อยากมีไรายได้บนโลกออนไลน์ทํำยังไงนะผมและอย่างเช่นที่คิวบอกไปว่ามันยั่งยืนนั่นก็คือการสร้างไรายได้บน YouTube Automation เนี่ยมันเป็นการสร้างไรายได้จากยอดวิวครับฉะนั้นละครับลิปวิดีโอของคุณเนี่ยยิ่งมียอดวิวมากขึ้นเท่าไหร่แสดงว่าคุณก็จะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง เพื่อไม่การเสียเวลาครับแต่ก่อนจะไปฟังครับก็เลยไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นก็แฟนเพจของคิวมินิมันท์อแล้วก็ติ๊กต็อกคิวมินิมนทอครับไปรับชมกันครับผมโอเคครับผมและนี่นะครับก็จะเป็นช่องตัวอย่างนะว่าเราจะทำ t u b e Automation กันแบบใหม่นะคิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นคลิปแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าไม่เคยเห็นวันนี้ก็คือเปิดอาชีพใหม่ในปี2025แล้วบอกตรงว่าสามารถสร้างไรายได้ได้แบบช่องทางนี้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับอะ เรามาเปิดดูกันก่อนนะครับนี่ครับช่องเขาก็จะทำแนวคลิปประมาณตัวการ์ตูนแบบนีนบ้นะครับอ่ะนะครับคือตัวช่องของเขานะครับจะทําคลิปประมาณนิทานเกี่ยวกับกระต่ายและแมวเนาะกระต่ายเนี่ยก็ไปเจอแมวที่นอนอยู่บนถนนนะครับแล้วก็เก็บมาเลี้ยงดูนั่นเองก็คือเขาใช้นะครับ AI ในการสร้างภาพแล้วก็ตัวการ์ตูนต่างๆรวมไปถึงการพากเสียงนะครับให้กับคลิปวิดโอนี้เป็นคลิปวิดีโอนิฐานนั่นเองโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทําเองครับรู้ไหมครับว่าช่องนี้ครับเขาสามารถสร้างไรายได้บน y t u t u นะได้อยู่ที่ประมาณ43,498บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียวซึ่งเราก็เข้าไปดูคลิปของเขาได้เลยนะครับทุกคนเราก็กดที่หน้าช่องของเขาได้เลยปึ๊บเนี่ยครับเขาก็จะมีคลิปประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็คือเขาจะใช้ AI ทําหมดเลยครับผมว่าจะเป็นคลิปนี้คลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เนี่ยเขาก็ใช้ตัวของ AI ทําขึ้นมานเองซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกวิธีกันครับสเต็ปที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ตัวของ ChatGPT เนาะนะครับ ChatGPT เนี่ยสามารถใช้ตัวฟรีได้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมดูนิทานของช่องนี้แล้วผมอยากทำตามอยากมีไรายได้เท่ากันครับเราก็กดแชร์ไปเ,เ,เลยครับเราก็กดคัดลอกลิงก์ครับเราก็วางมาให้ ChatGPT ครับแล้วเราก็บอกว่าอยากได้นิทาน้ายแนวนีน้น ช่วยสร้างให้หน่อยพร้อมเปลี่ยนตัวละครด้วยอ่ะนี่ผมว่าจะโยนไปเลย ได้เลยนิทานในแนวเดียวกันแต่จะเปลี่ยนตัวละครในเรื่องให้น่าสนใจและแต่ตงต่อเอาไว้นิดนึงนี่เห็นไหมเป็นหมาป่ากับกระต่ายเจเล์นี่ครับเนี่ยเขาก็สร้างนิทานออกมาให้เราโดยที่เราไม่ต้องคิดเองครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยเราจะทําคลิปแบบนี้ทํา y ำ YouTube Automation ได้หรอนะครับนี่เรามีเครื่องมือที่เรียกว่า c h a t GPT เนี่ยเขาก็สามารถคิดแทนเราได้เลยนะครับผมนะหรือว่าเราต้องการแบบให้หน่าสนใจกว่านี้อ่ะให้หน่าสนใจกว่านี้ ว่านี้ช่วงนี้เทศกาลที่ผมอดัดคลิปเนาะก,ก็จะเป็นวาเลนไทน์นะครับผมอยากให้เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะได้ไหมนี่จดหมายรักของหนูฮูกอ่ะเห็นไหมโอ้โหก็เปลี่ยนออกมาเป็นเทียบร้อยนะครับผมแต่ตัวที่ผมจะทำนะครับนั่นก็คือผมจะทำเป็นภาษาอังกฤษเพราะผมต้องบอกก่อนว่า เราทำ YouTube นะครับเราสามารถทำห,หลายหลายภาษาแต่ถ้าเราทำภาษาเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเนี่ยเราจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มากกว่ารวมไปถึงนะครับค่าโฆษณาที่เราจะได้เนี่ยจะได้เยอะกว่าที่ไทยนั่นเองยกตัวอย่างเช่นครับว่าง่ายๆสมมติคลิปในแนวเดียวกันเลยนะเราทำเป็นคลิปต่างชาติเราได้10,000แวิวกับทำเป็นคลิปคนไทยได้10,000แวิวเนี่ยคลิปต่างชาติเราจะมีรายได้มากกว่านั่นเองนะครับผมก็จะบอกให้ h ช GP t GPT ครับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองอ่าเห็นไหมเราก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า อ่ะต่อมานะครับหลังจากที่เราได้นิทานออกมาทั้งเรื่องนะครับผมเราก็จะให้ตัวของ Cha จ g p t ีเนี่ยแบ่งฉากอยูอย่างเช่นเราไปดูตัวอย่างของเราเนาะมันก็จะเป็นทีละฉากเนาะอ่านี่ฉากแรกนะครับสิงโตกําลังจะตกนะครับกระต่ายอุ้มเลยเห็นไหมมันจะเป็นฉากฉะนั้นแล้วเวลาเราจะทํานิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมานครับเราก็ต้องมีฉากก่อนนะครับผมอ่ะผมก็เลยให้เขาช่วยทําเป็นฉากทีนะจะนําไปสร้างภาพก็บอกเขาตรงๆไปเลยนะครับเออ,น,อน,น,นะครับนี่คือฉากสําหรับนี่ซีนที่1นนะครับนี่เห็นไหม ฉากที่1นนะครับอ่าเห็นไหมผมก็ได้มาแล้วสามสี่ห้าฉากนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราไล่ฉากมา,าทั้งหมด7ฉากเนาะเราก็ทําต่อได้เลยสําหรับใครนะครับที่ใช้ตัวของ c h a t GPT แบบเสียตังค์นะครับก็สามารถใช้ h ช GP t GPT เจนภาพต่อได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากใช้ตัวฟรีนะครับสาหรับตัวของ c h a t GPT เนี่ยเราสามารถเจนภาพฟรีได้แค่1นรูปนะครับผมลองเจนขึ้นมาก่อนเจนได้ไหมปั๊บเจนเลยไหมนี่เห็นไหมโอ้โหเราก็ได้ภาพมาแล้ว สำหรับใครที่อยากใช้ตัวฟีนะครับก็มีหลายตัวเลยครับผมตัวที่คิวอยากจะแนะนําเลยนะสําหรับใครที่อยากใช้ตัวฟีนะครับก็เป็นตัวของลาพิเอลก็ได้นะตัวนี้คิวก็ยังไม่เคยทดลองใช้แต่เขาบอกว่ามาแรงมากๆแล้วก็ใช้ฟีไม่จํากัดนะครับผมโอเคหลังจากที่เราได้รูปฉากแรกนะครับผมก็จะไปสร้างฉาก2 3 4 5ต่อกันเลยนะครับผมอ่าโหถือว่ารูปออกมาได้ดีเลยนะครับผมนี่นะครับทีละฉากเนาะจากนั้นนะครับเราก็บันทึกรูปไปได้เลย สำหรับใครบันทึกรูปแบบคิวนะครับให้เราดูนะครับว่าตัวไฟล์ที่เราบันทึกมานะครับถ้าเป็นดอทเว็บนี่ยมันใช้ต่อยากนะครับผมเออนะครับมันใช้ต่อ,อยากเวลาเราจะไปโยนอีกแอป,ปแอป,ปหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทําให้ภาพของเราเนี่ยกลายเป็นวิดีโอเนาะมันจะโยนไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราเป็นดอทเว็บนะคิวแนะนําว่าให้ทําการพิมพ์สกรีนนะครับหรือว่า แคปหน้าจอสาหรับวิธีการทั้งหมดนี้นะทุกคนที่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทําได้นะครับผมเราก็แคปหน้าจอซึ่งการแคปหน้าจอเนี่ยในมือถือเดียทุกคนทําเป็นอยู่แล้วเนาะถ้าทาไม่เป็นเนี่ยแต่ละรุ่นมันแคปไม่เหมือนกันนะคิวก็ไม่สามารถบอกได้นะแต่คือมันทํไม่ยากนะครับผมทำไม่ยากเนาะโอเคแล้วก็กดบันทึกไปโอเคนะครับหลังจากที่เราแท้่หมดฉาแฉากเนาะผมก็ใช้ตัวต่อไปนะครับที่เรียกว่า a อชื่อว่าหายรูนะหายรู่ AI ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเลยนะ คือตัวนี้มันจะทําให้ตัวของภาพของเราเนี่ยกลายเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับผมอลองตอนนี้เลยนะครับน,นี่นะครับภาพเป็นวิดีโอนะครับเลือกหมวดเข้าไปเราก็อัปโหลดเข้าไปครับแล้วเราก็เลือกภาพไปนะครับช็อตแรกก่อนเราก็ปลดปล่อยความคิดสร้างสารรค์ของคุณอันนี้เราสามารถเอาพวกฉากที่ตัวของ c h a t GPT เนี่ยมาวางได้นะครับเพื่อให้ตัวของ AI ที่เขาเจนจากรูปภาพเนี่ยเป็นวิดีโอ จะได้ทําพฤติกรรมตามตัวสคริปต์นี้เลยนั่นเองนะครับเสื้อันนี้ใช้งานได้ฟรีนะครับแต่จะมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่เนาะนะครับแล้วก็กดได้เลยนะครับสร้างผมเคยใช้ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นของ king ai ซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะสร้างภาพภาพหนึ่งออกมารอนานมากนะครับผมรอนานมากตัวนี้เร็วกว่านะครับตัวนี้เร็วกว่านะครับรอแป๊บหนึ่งครับผมก็เจนอันที่2เลยนะครับ เราก็ต่อสินที่3เลยนะครับ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้มันจะมีทั้งหมด7ฉากนะเราก็ทําแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ7ฉากนั่นเองเมสสเต็ปถ<น>ัดมาครับสิ่งที่เราต้องควรมีนะั่นก็คือการพากเสียงนั่นเองซึ่งการพากเสียงเนี่ยเราจะพากเองก็ได้หรือว่าใช้ Ch AI, AI ในการพาก็ได้แต่ a อที่คิวใช้นะครับในการพากิวจะใช้เป็นตัวของ c h a t GPT นั่นแหละครับผมซึ่งตัวของ c h a t GPT ถ้าเกิดเราใช้ในมือถือเนี่ยเราสามารถกดค้างแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วมันจะมีคําว่าอ่านออกเสียงนี่มันก็จะอ่านออกมาให้เราเลยนั่นเองครับผม e n one the shy owl in the forest อ่าเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้เราก็จะให้เขาอ่านนิทานตอนที่เขาสร้างมาให้เราตอนแรกจําได้ไหมทุกคนที่ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนี่นะครับแล้วเราก็กดอ่านออกเสียงซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะทําการบันทึกเสียงตัวนี้ลงไปในเครื่องของเรา <S 2> <S 2> <S เราจะบันทึกด้วยการบันทึกหน้าจอนั่นเองนะครับโอเคครับหลังจากที่เราทําการบันทึกเสียงแล้วก็ได้ภาพได้วิดีโอเรียบร้อยล้วก็จะไปประกอบกันในแคปคั t นั่นเองนะครับผม people only cared about things that shown in the light Noor felt lonely all the time It wandered everywhere, lurking beneath feet, under trees, and in dark corners, but was never seen, never loved, because who would care about a mere shadow? แล้วก็จบไปนะครับสำหรับการทำอาชีพ YouTube Automation นะครับทำทุกขั้นตอนคุณก็จะได้คลิปวิดีโอ,อมาแล้วเราก็เอาไปเผยแพร่บน YouTube ได้เลยซึ่งสายการทำ YouTube a u t o m a t i o n เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายสายมากๆไม่ว่าจะเป็นสายบุญนะครับสายเสียงทำสมาธิอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันหรือว่าสายเล่านิทานสายแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจนะผมสร้างแรงบันดาลใจอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะแต่ปัญหาก็คือขั้นตอนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมกว่าเราจะได้ทีละขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องใช้ AI หลายตัวมากๆเลยครับมันก็เลยทำให้มีคน เข้ามาทําค่อนข้างน้อยเลยนะผมมันก็จะเป็นมหาหลักๆนั่นเองรวมไปถึงนะครับบางคนครับไปใช้ตัวภาคเสียงที่ไม่ดีตัดต่อไม่เก่งในแคปคัทเนี่ยเสียงกับภาพไม่ตรงกันทําให้ไม่ได้คลิปที่มีคุณภาพแล้วก็ยอดวอิวน้อยครับวันนี้ครับคิวก็เลยได้เปิดคอร์สต,ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า AI YouTube Automation นะครับผมตัวนี้นะครับจะสอนเกี่ยวกับการทํา YouTube Automation ครับคุณแค่เพียงคลิกแค่2คลิกคุณก็สามารถได้ทั้งภาพวิดีโอนะครับแล้วก็ภาคเสียง เสร็จพร้อมกันเลยภายในแค่2คลิกเท่านั้นนะครับผม และต่อได้ครับคอร์สนี้นะครับคิวจะสอนวิธีการทำ u t u b e ที่คิวก็ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่า,วาการสร้างไรายได้ใน u t u b e ครับมันจะเป็นการาฟแบบนี้ถ้าเกิดเราทำา SEO ได้ดีเวลาเขาเซิร์ชเจอคลิปเราดูคลิปเราจนจบเนี่ยเราจะได้มีไรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้คิวก็บอกไว้หมดเลยครับรวมไปถึงครับเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่เคยสมัครแม้กระทั่ง o o g l e นะครับในการใช้ทาช่องในการสร้างไรายได้จาก YouTube อันนี้คิวก็สอนครับและเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยนะนั่นก็คือถ้าเกิดเราได้้รายได YouTube แล้วถอนไม่เป็นเนี่ยถอนเข้าบัญชีไทยไม่ได้เนี่ยเราทำยังไงทุกขั้นตอนครับคิวมีสอนตั้งแต่เริ่มต้นแบบจับมือทำเกี่ยวกับการทำ YouTube o m อ t o m a t i o n ครับก่อนคิวจะได้เทคนิคมาทั้งหมดนี้ครับคิวเสียค่าเรียนไปเยอะมากๆรวมไปถึงนอกจากจ่ายค่าเรียนไปเยอะมากๆคิวยังเสียตังค์ไปซื้อตัวของ AI ที่แบบซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้มันไม่ใช่หลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียววันนี้ครับคุณไม่จะเป็นต้อง ไปงมเองครับวันนี้คุณสามารถเริ่มได้ที่นี่เลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวของ YouTube Automation ตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์ครับแล้วทักไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับพิมพ์คำว่า YA01 จะมีรายละเอียดคอร์สให้กับทุกคนได้ดูครับปกตินะครับราคา,าคอร์สนี้นะอยู่ที่5990ัาาครับสำหรับรอบนี้เป็นรอบแรก p เดอร์ order, สำหรับเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube เท่านั้นครับจาก5990เหลือแค่เพียง1 5 9 9กบาทเท่านั้นเองครับผมจำกัดอยู่ที่50สิทธิ์เท่านั้นครับตัวคอร์สต,ตัวนี้เรียนวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีพเลยนะครับผมสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามทั้ง L i n e OA ส่วนตัวแล้วก็ในกลุ่มได้เลยนั่นเองนะครับ และพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube ที่คิวรักมากๆนะครับคิวพิเศษแถม1นอร์คอนะครับนั่นก็คือตัวของคอสมาเก็ตเพจแชทแตกร้อครับคอรนนี้เป็นคอร์สพลิกชีวิตของคิวเนาะคุณสามารถเอาสินค้าไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าสินค้าทั่วไปสายชาร์จเบาะโซฟาเนี่ยคุณสามารถเอา,าไปอัพราคาเพิ่มแบบ หลักพันหรือหลัก2อสเท่าอยู่ในแอปนั้นได้เลยแล้วก็มีวิธีขายโดยที่คุณไม่จาเป็นต้องสร้างอะไรใหม่เลยครับคุณมี Facebook คุณมีมือถือคุณก็สามารถทําการขายของบน m a r k e t ็ตเพจได้แล้วคิวจะแอบบอกนะครับว่ามีนักเรียนของคิวเนี่ยทำกำไรกับรถมือสองเนี่ยได้มากกว่าการลักกับแสนแบาทกันเลยทีเดียวโอเคนะครับจากคอนี้ก็ ถ้าเกิดใครนะครับอยากได้ขอตัวนี้แถมไปด้วยก็อย่าลืมนะครับทักมาให้ทัน50สิทธิ์แล้วก็ถามแอดมินก่อนนะว่าเราได้ตัวนี้หรือเปล่าถ้าทันคุณก็ได้ไปเลยครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม,ม่แล้วครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา <c oughs> เวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณโคนแรกๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม